สวัสดีสวัสดี FC ทุก saya มื้อนี้มาพบมอมพอกับน้องออมมื้อนี้น้องออมสิมาเฮียนสระอะสระอาย่างจากเขียนกไก่แล้วมื้อนี้น้องออมก็สิมาเขียนสระอะสระอาเนาะบ่โอ้มันสิเขียนได้บ่อาจจะได้อยู่ละพอมันคือกับภาษาลาวอยู่ทุกคนเดี๋ยวน้อง พวกสระนี่มันหยักง่ายกลัวโตพวกตัวกอตัวคอนี่ยนะทุกคนมันจะง่ายกว่าเดี๋ยวน้องอมเคยทมาเขียนก่อนว่ามันจะได้บอนะตอนนี้กะทึกงงงเลยเนาะหัวจะเบอร์ทึกงงเลยเนี่ยตามองแล้วไหมออมยังไม่ได้มาแต่ดำนานาะ เด you ี๋ยวอมก็จะมาเขียนกอไก่ขอไข่รูปแบบสลัดนะทุกคนหลังจากเขียนกอไก่ขอไข่ลายเลียนอมก็จะมาเขียนสลัดเพราะว่ากอไก่มันกับมันก็จะงงามแล้วอยากเป็นแล้วมันก็จะมาเขียนสลัดเพราะว่าบริเขียนจะเตื่อเลยสะละก็าจะมาเขียนสลัดหน้ามืออาจจะได้หรือไม่ได้ก็มาเบิร์นกันกันทุกคนบ่ฮู้ว่ามันจะได้หรือบปล่าอมก็ยังบ่อยากฮู้กันแนเนาะ เดี๋ยวจะมาเขียนเหมืองก้อนว่ามันจะได้หรือบ่ได้แต่เขียนไปแล้วมันก็เป็นเองน้องทุกคนเดี๋ยวน้องอําก็มาเขียนกัน <c oughs> ตอนนั้นน้องอํงายัง่ย,ยไง่ได้เขียนเลยพี่น้องจะเขียนก้อกายอันนี้ทุกคนนี่เขียนตัวนี้อ้องก็ยังไม่ได้เขียนก้อขวดข้อกลอ้วยเข้าไปใส่เลย Kekak ini um, um, Oh, kerana ia tidak kian Tetapi, jika anda menjual ini, anda akan menjual Pakar yang berkualiti Yang berkualiti Maka, anda boleh Tidak perlu Kekak Kekak Kekak, anda boleh mencari atau tidak? Kekak Kekak Kekak, anda boleh mencari កាយយ៉ាងអីលមកទៅតាមបាត់ពីໂຕយ៉ាងណែអូរកមញ៉ៃເກີນទៅនេះក៏អត់ຈະពេញໂຕយ ภาสระครงภาษาไทยมันจะสั่นกว่านะทุกคนเพราะว่าาษคงภาษาไทยมันจะเป็นแบบนี้มันจะสั่นกันภาษาลาวนะ่มันก็จะเป็นพัวแบบนี้เดี๋ยวเขาต้องขีดหัวกว่อนนะทุกคนนี้ภาษาไทยก็จะเป็นแบบนี้นประมาณนี้นี่มันก็จะชันๆแบบนี้เลยแต่ภาษาลาวก็โบสันนะทุกคน อายาว,วายก,นนกว่านี้เ็นน้อเขให้เ็นอาจจะเงียบหน่อยนึงนะทุกคนเพราะน้องอมเขีนังสือ แบบกันปากลายมันก็จะลุ่มๆลืมๆเนาะนี่บ่าต้องคิดมากก็ไ้นะทุกคนเพราะว่ามันจะวามัน่งไงสระอาก็คือายสระอ่าง่ายเงแบบวราต้องอยากเกียนเอากระไรเอาพวกสระอีสระอีมันก็คือกันเบิดเนาะทุกคนแต่มันต่างแต่สองตัวนี่นี่มันต่างนะสระอุ เขียนสระอาให้มันสุทแล้วก็เขียนสระอาให้มันสุทแล้วก็เขียนๆๆๆก็ได้กันจะอ่านแบบการเขียนเป็นบ่ต้องยากเขียนก็ได้แต่ว่า เซเคียนซิสเจ้เหที่สระพวกสระนี่มันเขียนง่ายเพราะว่ะมันเหลือพูดง่ายเลยสระเลทะอีเนี่ยผมเคยอยากหย่าอยู่นิดนึงมันก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่านะอ๋ามันก็ม่งานเนาะแล้ละอาเขาบ่มีหัว ล้อ่ะคงประาณทยจะบ่มีหัวจะตารางนี้จะเป็นแบบมีหัว ก่อานแกคือสมกิจเรยนะทุกคนจ้าคุณเพื่อนไปมันก็คือนั่นแหละปกติเขาก็ต้องเขียนมาเดียวบวกสซลนี่มันก็งๆองี้เลยเป็นยากปนันกค จนะเขียนง่ายนจากสองตัวนี้มันจะเขียนงากกว่าเพราะว่าจากมันองไปห่วงกันว่ทาาาําไมมันตัวนี้มันถ้งเขียนต่างหให้อยู่นหนึ่ง อันนจนเป็นเขาก็จะกินแต่นอยเดียวแอเ

แวากังจะทำอะัรกูวมันันทดนะไอเมื่อน้องอันใชมาต่อตัวนี้กิวน้องใช่ต่อตตัวขวดต kan aku makin yang salah Oi. Salah i, salah i, Salah i. แล้วมันเขียนแบบอะไรอีกตัวนี้มันจะเขียนยังไงมันแปลกมันแปลกตาอะไร มันก็สบบนี้แหละทุกคนงามแต่ก็ได้กันยังดีและบวงามแต่ได้กันยังดีพวกนี้ก็กับภาษาลาบันอะไรแต่ว่ามันไม่คุยได้ไห คือเต่าเลยทุกคนคือเต่าเดินนี่คือเต่าเดินมาก นี่คือเตาไปเยนตินในสก่กระสีเลยทำเป็นเร่อไปยิ่งเหมือนเหมือนรถยาน,น <t ôi> มันคือเตามันคือเตามัมเตาวใช้นี้ไม่คือเหนื่อยแล้วนะแต่เราต้องมาเขียนนี้ยิ่งเหนื่อย 我比跟你在家过嘛你。嗯。哎。 Jangan tidak itu ni ni menjak jangan ya nah ah no on size 2 orang kecil senang ai โอ้มันก็ได้อยู่น้นึ่ง

nghe được con bố uống cái kiếm hoa tài Hãy không

สระอีสสอึสะอืยังบ่ได้หู้หรอกก็ฮวงสละอีนะอันนี้สละอีบอกใช้เบิ่งเอามาเพิ่นใหม่ดูบ่ทุกคนหยาบ่เข้าใจสระอีมันก็ต้องเฮ็ดมันบ่ได้เฮ็ดแบบนี้เด้สระอีอันนี้มันคือสละอิตนนี้ใช้จอึตนนี้มันเฮ็ดแบบนี้นี่เออสระอีมันต้องเฮ็ดจังซี่นี่เฮ็ด ือตามแบบนะเห็นว่แบบ่นนี่จระอี๊นี่ระอี๊ระอือยนี่ระเอือแบบนี่เวลาเฮ็นจระเอือตัวนีระอีนะะมันให้มันขีดให้มันขึ้นง่ายๆอีกจหน่อยอ้าวไม่ใส เดี๋ยวมันจีบันยาวแจกหน่อยนนีี่่เยตามแบบนี้เพื่อนๆเพิ่งแบบนี้มาแบบโอ้โหทุกคนมันก็ต้องเห,หนื่อยหนักนิดนึงเพราะว่าคุณเล้ามาอยู่ไทยมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะง,ง่ายนะถ้าเราจะมาเขียนภาษาไทายน้อก็ทายมาถึงแล้วนะทุกคนกับประมาณนี้แหละ เอัวงา,าไปแตไลายะนอมก็มางลนมก็จะขอัวลาไปสิเมื่กลัก็าสบายดีสบายดีโปรเนกตออมน่ได้นะ